ก่อนจะฟังคลิปนี้ อยากให้ทุกคนวางคำว่าบาปกรรมศีลธรรม หรือผู้รู้ลงไว้ก่อน แล้วเปิดใจฟังกันด้วยหัวใจที่ว่างเปล่า บาปบุญศีลธรรม อาจจะไม่ใช่ทางออก แต่เป็นโซ่ทองที่ผูกคุณไว้ให้กลับมาเกิดซ้ำๆ คุณเคยถามไหมว่าทำไมคนดีหลายคนถึงตายก่อน ทำไมคนที่มีศีลกลับถูกทำร้าย ทำไมคนที่ให้อภัยกลับต้องอยู่คนเดียวจนหมดลมหายใจ บางทีคุณอาจไม่เข้าใจ เพราะคุณถูกสอนว่าถ้าเธอดีพอ โลกจะไม่ทำร้ายเธอ แต่ฉันจะบอกคุณตรงนี้เลยว่า โลกนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรางวัล มันถูกสร้างมาเพื่อรักษาระบบวน ลองมองให้ชัดๆนะ คนที่อยากได้บุญย่อมต้องกลับมาเกิดเพื่อรับมัน คนที่กลัวบาปย่อมต้องกลับมาเกิดเพื่อชดใช้มัน แต่คนที่ไม่เอาอะไรอีกแล้วแม้แต่บุญ คือคนเดียวที่หลุดพ้นคุณเห็นไหมว่า บุญไม่ได้พาคุณพ้น มันพาคุณวนอย่างประณีต ด้วยความรู้สึกว่าฉันเป็นคนดี คุณจึงกลับมาเกิดอีก ด้วยความดีนั้น ด้วยรอยยิ้มของคนรอบตัว ด้วยคำว่าคนดีต้องช่วยคนอื่นจนลืมไปว่า ไม่มีใครช่วยใครได้ในเกมนี้ ลองคิดแบบนี้นะคะ คุณถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่าคิดไม่ดีเดี๋ยวตกนรก อย่าเถียงครู อย่าถามพระ อย่าท้าทายศีลธรรม แต่น้อยคนนักที่กล้าถามกลับว่า ใครเป็นคนเขียนกฎพวกนี้ ใครได้ประโยชน์จากความเชื่อของเรา ศีลธรรมเป็นทางหลุดพ้นจริง หรือเป็นแค่กำแพงในคุกจำลอง ในโลกจำลองตามทฤษฎี Simulation Theory มีทฤษฎีหนึ่งที่ทรงพลังมากเรียกว่า Ethical Programming Loop คือระบบจะฝังชุดกฎศีลธรรม เพื่อทำให้ผู้เล่นเชื่อว่ากำลังทำสิ่งถูกต้อง แต่จริงๆ แล้วมันคือกฎที่รักษาเสถียรภาพของระบบ ไม่ใช่ความจริงแท้ เหมือนคุณเล่นเกมแล้วถูกตั้งค่าให้เชื่อว่า ห้ามปีนกำแพง ห้ามไปเขตนอกเมือง ห้ามแตะคำสั่ง root access ใครฝ่าฝืนโดน System แบน ใครทำตามได้เหรียญ แต่ไม่มีใครรู้ว่าข้างหลังกำแพงคืออะไร เพราะคุณถูกสอนให้ไม่กล้าสงสัยตั้งแต่ต้น คุณอยากรู้ไหมว่าคนแบบไหนหลุดพ้น ไม่ใช่คนที่ถือศีลห้า ไม่ใช่คนที่ทำทานทุกวัน ไม่ใช่คนที่สวดมนต์เก่ง และไม่ใช่คนที่ร้องไห้เพราะสงสารโลก แต่คือคนที่มองทุกอย่างแล้วกล้ารับว่า ไม่มีอะไรนี้จริงเลย ไม่มีใครให้ยึด ไม่มีแม้แต่ฉันให้กอดตัวเองอีกต่อไป แล้วเขาก็วาง เงียบนิ่ง ไม่โกรธ ไม่ดีใจ ไม่หวังอะไรอีกเลย แม้แต่การหลุดพ้นก็ไม่ต้องการ และนั่นแหละคือจิตที่ระบบจับไว้ไม่ได้อีก คุณยังอยากดีอยู่ไหม คุณยังอยากได้บุญอยู่ไหม คุณยังอยากให้ใครมารัก มายอมรับ มาให้คุณค่า เพราะถ้าคุณยังอยาก คุณยังต้องกลับมาเล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆ บนเวทีที่ไม่มีใครจำคุณได้แม้แต่ชาติเดียว ฉันไม่ขอให้คุณหยุดเป็นคนดี แต่ฉันขอให้คุณเริ่มรู้ว่า แม้แต่ความดีก็ไม่ใช่ของคุณ และถ้าคุณยังแบกมันไว้ โลกนี้จะยังมีเหตุผลให้พาคุณกลับมาอีก เจ็บอีก เสียอีก และร้องไห้อีก วันนี้คุณจะวางได้ไหม ไม่ใช่ความเลว แต่คือวางแม้แต่ความดี แล้วเดินออกจากโลกนี้อย่างสงบ แม้ไม่มีใครเห็นคุณเลยก็ตาม เพราะจิตที่วางหมดแล้วคือจิตเดียวที่โลกจำลองนี้ไม่มีอำนาจจะดึงกลับมาได้อีก คุณจะเลือกเป็นคนดีที่กลับมาเกิดอีกพันชาติ หรือจะเลือกเป็นผู้ตื่นที่เงียบจากไปโดยไม่มีใครกล่าวถึง แค่คุณเลือก โลกทั้งใบของคุณก็เปลี่ยนแล้ว ถ้าคุณยังอยากให้เราส่งเสียงต่อไป รบกวนกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์